จ้า
นี่ค่ะ
จ้า
เออเดินแล้ว เหมือน หุ่นไม้ที่เดินอยู่บนกองเพลง เดินมีหน้าที่เดินเดินไปเรื่อยๆโดยที่ไม่ต้องใช้เรี่ยวแรงอะไรมากแต่ว่าไปเชื่อมกับพลังธรรมชาติได้มันก็จะ ได้รับพลังจากธรรมชาติ เหมือนเหมือนได้รับพลังไปเชื่อมแล้วก็
อ่า อ่าวันนี้มีความสะอาดใช่ใช้ได้
ทำ ทำให้ ลืมแล้วว่าจะเล่าอะไร แล้วก็
อ่าวันนี้มันมันมีความสะอาดนะไอ้ที่เราบอกว่าเชื่อมได้เนี่ยก็คือรู้สึกกลมกลืนไปมีความเสมอกันระหว่างอากาศภายในกับอากาศภายนอกรู้สึกมีความเสมอกันของธาตุดินนี้ที่มันปรากฏเป็นวัตถุ
ค่ะ ค่ะ
นะเราจะรู้สึกขึ้นมาเป็นแวบๆแต่ไอ้ที่รู้สึกได้ ค่อนข้างเสถียรวันนี้เนี่ยมันมันมีความสว่างมันมีความสว่างนำ นะแล้วก็ไอ้ความความสว่างความเบานั้นเนี่ย เหมือนกับทำให้เราเนี่ยเลิกคิดได้นะพอเลิกคิดได้มันก็ได้รู้ นะอืม
เวลาลืมตามันงัด งัดตาขึ้นมายากไม่รู้ว่าวางตาตอนเดินผิดหรือเปล่า แต่ว่าเวลาลืมตามาอาจารย์พูดเรื่องอนัตตารู้สึกระแคะระคายนิดนิด แล้วเจ้าค่ะนิดนิด
มันมันยังมีความเคลิ้มอยู่ยังมีความติดอยู่กับสุขที่เกิดจากการหลับตาเดินนะแต่ไม่เป็นไร
ค่ะ
เดี๋ยวมันค่อยๆค่อยๆสะอาดค่อยๆแห้งขึ้นมาจากความเข้าใจนี่แหละว่าสิ่งที่เรารับรู้สิ่งที่เราเห็นมันไม่ได้น่าติดใจมันไม่ใช่ของเรา
ค่ะ กลับขอบคุณเจ้าค่ะ
ใบเฟิร์น